สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมไม้เนาะ <laughs> วันนี้เปลี่ยน feel นะครับ วันนี้ขี่รถเล็กของรุ่นพี่นะ เป็นยามาฮ่าอะไรเนี่ยลืมชื่อเลย เหมือนรถอุลตร้าแมนเลยนะ ก็จะขี่ไปที่ศูนย์ยามาฮ่า เกษตรนวมินทร์นะครับ ไปเบิกอะไหล่กันนะครับมีสายคลัตช์ แล้วก็ตัวซีลโช้คหน้าของ เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะครับ ก็ห่างจาก อู่พี่บอลประมาณยี่สิบเจ็ดโลเนาะ ก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับ มีทำถนนด้วยเออ นี่ใส่ เอ็น ดี Filter นะครับเบอร์สามสิบสอง ก็จะเป็นโทนแบบ Cinematic หน่อยเนาะ โอ้โห ฟอร์ซ่าท่อผ่า โอ้ ซีวิกทรงไทอาร์เลยเมื่อกี้ ต้องไปอีกนะครับค่อยยูเทิร์น คือระยะทางยี่สิบเก้ากิโลก็จริงนะแต่มันไม่ได้เหมือนแถวบ้านเรานะที่จะขี่แค่สิบกว่านาทีถึงอะ อันนี้คือทั้งรถติดทั้งเจอแบบ เขาทำถนนด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็แบบจะช้าลงไปเยอะอารมณ์เหมือนขี่ไปอุดรอะ อุดรก็ร้อยสามสิบโลเนาะ เอออันนี้ก็แบบ feel ประมาณนั้นเลยครับ กรุงเทพมันจะขี่เร็วไม่ได้นะครับ อันนี้ขนาดว่าแถวปทุมนะเนี่ยยังไม่ใช่กรุงเทพจ๋านะ ตาม จี พี เอส เลยนะครับ อีกยี่สิบห้าโลก็ถึงเนาะ ไปเรื่อยๆนี่แหละ ไม่ต้องรีบ ห้าสิบหกสิบ ขี่เพลินลืมดู จี พี เอส เลย โอ้โห วิว โอ้ ถ้าแบบคนชอบตกปลานี่ชอบเลยนะแบบนี้ อีกสิบสี่โลนะครับ ครึ่งทางละ ฮู้ นี่ถนนสายใหม่ เข้าถนนสุขาพิพิบาลหรือเปล่า เออ สุขาภิบาล ก็ตรงยาวเลยนะครับ ตามตามแมปเลย เอาเอาง่ายๆเอา เชื่อเชื่อเชื่อ โอ้ ซี ที ร้อยยี่สิบห้า สวยเนาะ รถสายลุย ร้อยยี่สิบห้าซีซี เห็นเขาใส่ท่อโยชิมุระแมกนัมเหมือนรถเรดเดอร์ผมนี่แบบ สุดจัดเลยนะ เสียง โอ้ฝรั่งสายหมอบ ถึงไหนแล้วเนี่ย ตรงไปตรงไปตรงไป ตรงอย่างเดียวเลย แล้วก็เลี้ยวซ้าย โอ้ อีกกี่โล อีกแปดโลเอง โอ้โห ใกล้แล้วใกล้แล้ว แปดโลเหมือนใกล้นะ แบบโคตรใกล้ <laughs> อยู่นี่ <laughs> โอ้ยโอ้ย งงทาง งงทาง โอ้ my god ติดจนได้ โอ้ my god my god my god ข้างบนหัวเราก็จะคือเอ้ย บนหัวเราก็คือ บี ที เอส นะครับ รามอินทรากมหก หุบแขนดีๆครับเดี๋ยวโดนกระจกรถเขานะครับ <laughs> โอ้เสียวดิ นี่แหละถึงไม่อยากเข้ามาเท่าไหร่เนี่ย รถมันติด ทำไมจำเป็นนี่ไม่มาแล้วนะเนี่ยมาซื้อซีลโช้คเนี่ย รู้งี้สั่งตั้งแต่อยู่บ้านดีกว่านะเนี่ย จอดได้ไหมเนี่ย อีกสี่โลครับ เฮ้อโอ้โหไฟแดงสามนาทียัดเข้เอาเรื่องเลยนะเนี่ย อ้าวงามไส้แล้ว บีด้านด้วย แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้ โอ้ นี่ไงบางกะปิไปข้างหน้า เกษตรนวมินทร์เลี้ยวขวา จะถึงแล้วโอ้โห ใจจะขาดเลย โอ้ โห ฟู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  ฟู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  อายุสวยอยู่สวย อุ้ย เชี่ยเบนซ์ ตายหาละกู ไปแบบระวังระวังคือคือไม่ต้องรีบ ไปไงล่ะเนี่ย โอ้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  ฟึบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอึบอึบ โอ้ถึงแล้ว เลี้ยวขวา โอ้โห มันก็ไม่แปลกหรอกเนาะที่จะเป็นศูนย์รถแถวเนี้ย ถนนมันกว้างมากเลยเนาะ ดูคลิปคนมาออกรถ Yamaha Big Bike อยู่เกษตรนวมินทร์นี่ก็เยอะนะครับ อันนี้เพิ่งเคยมาเองครั้งแรกด้วย โอเค ถึงแล้ว อู้ ว้า อันนี้จอดรถตรงไหนครับ นี่ก็ได้ใช่ไหมครับ อ๋อขอบคุณครับ อือหือ โช้คตัวท็อป อาร์ เจ็ด นะครับเนี่ย F เอฟ จี เค สองสี่สอง เออ เหมือนของศูนย์เก้าเลยนะเนี่ย อืมมี compression แล้วก็ตัวปรับสปริง rebound มีไหม rebound ก็มีเนาะอันนี้ อ๋อก็เหมือนของศูนย์เก้านะครับอันนี้ นี่ก็เป็นตัวไส้ในของ Öhlins ใส่กับโช้คเดิมเนาะ เออสวยจัดเลยครับดู คือเปลี่ยนมันเป็นไส้แล้วก็มีหัวปรับด้วยนะครับ โอ้นี่ก็จะเป็นกันสะบัด Öhlins นะครับ เป็นสีดำของผมจะเป็นสีแบบเงินเนาะ ปรับดาวทอง อันนี้ของ อาร์ วัน โอ้มีมอไซค์จิ๋วด้วย โอ้น่ารักมากครับทรงรถ มอไซค์ไฟฟ้าปะเนี่ย อันนี้เรือนไม้ดูดิ จะเป็นหมวกกันน็อกอ่าทรงคาเฟ่เนาะ เป็นรถคลาสสิกนะครับที่เขาชอบใส่กัน แล้วก็จะเป็นอ่าบลูทูธ Cardo เนี่ยที่ผมใช้อยู่ก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่เนาะ หมวก Cardo หมวกนี้ผมมีแล้ว เฮ้ย มีน้ำยานี้ด้วยสเปรย์กันฝ้าปะเนี่ยตัวนี้ ศูนย์ก็โอ้โหใหญ่เอาเรื่องเลยนะครับอ่าอันนี้จะเป็นโซนรถคลาสสิกนะเป็นโซนรถคลาสสิก มี เอส อาร์ สี่ร้อย แล้วก็ เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย นะครับเป็นทรงไฟกลมเนาะรถพวกนี้เนาะเท่มากครับเลยอันนี้ก็เป็นโซนรถอ่ารุ่นใหม่ๆเนาะแบบสไตล์วัยรุ่นก็จะมีศูนย์เก้ากับ อาร์ เจ็ด นะครับไม่มี อาร์ วัน แล้วเนาะ เออ อาร์ วัน ไม่มี แล้วก็อันนี้เป็น T-Max นะครับอ่าเป็น T-Max อันนี้ผมลองแล้วโอ้โหก็ปื๊ดป๊าดเอาเรื่องเลยนะช่วงล่างนี้ก็ดีจะจัดเลยนะครับ ใหญ่ใหญ่มากครับใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นอะไหล่ของเรานะครับ ซีลโช้คหน้าศูนย์เก้าแล้วก็สายคลัตช์ เกือบพันห้าเนี่ยทั้งเซ็ต